ยังไงเราเจอกันยังไง
ครับผม
ไปคุยกันยังไงครับ
คือจริงๆอย่างที่น้องเขาบอกแหละว่ารู้จักกันอยู่แล้ว ตอนที่เคยไปทำงานอะไรนะฮะ
แม่มอง
อ๋อแม่ให้ซื้อน้ำปลาเหรอเดี๋ยวผมซื้อน้ำปลา
เดี๋ยว
ครับโอเคก็คือรู้จักกันอยู่แล้ว จากที่ไปทำงานที่เกาหลีด้วยกัน แต่ว่าก็คือไม่ได้แบบมาเจอกันหรือเป็นเหมือนกับมา hang out อะไรกันอย่างนี้จะไม่มีแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เมื่อช่วงต้นปีฮะจะเป็นช่วงที่เหมือนกับน้องเขาติดต่อมาถามเรื่องงานเรื่องหนึ่งผมก็อ่ะเหมือนกับติดต่อคนที่เขาจะคุยงานด้วยไปให้แค่นั้นเองครับ
เราเริ่มจีบเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยป่ะคะ
ช่วง
นึกว่าจีบก่อนหน้านี้แล้ว
ที่ไปคุยกับเขาจะเป็นช่วงนั้นเลยครับ ช่วงแบบ
เขาถูกใจเราตรงไหน
ช่วงเอานี่เอาไปก่อนได้ไหมฮะช่วงประมาณต้นแบบเดือน3อะไรเงี้ยครับ
มีนา
จุดรู้สึกว่าอยากคุยกับน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีคนคุยอยู่ด้วยผมก็อ๋อก็เหมือนกับก็เหมือนกับน้องเขาก็น่ารักดี
แสดงว่าเราก็จีบเขาก่อนแหละ
ก็ใช่ครับ
เราใช้มุกไหนคะเขาบอกว่าเราเป็นคนตลกมาก
หรอผมว่างงผมว่าเหมือนกับเป็นคนที่คุยอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วมั้งเขาคงมองว่าเป็นเรื่องตลกไป
แต่น้องบอกว่าน้องชอบคนตลกนะคะ
ผมไม่ตลกนะ
เราถูกใจเขาตรงไหน
ชอบเราโอเคเหรอคะ
เราถูกใจเขาตรงไหนอะน้อง
ตรงไหนคือจริงๆ ตอนแรกคือผมไม่ได้รู้จักเขาหรอก คือด้วยความที่ตอนนั้นไปทำงานที่เกาหลีก็คือไม่ได้รู้จักนิสัยอะไรเยอะแยะ ก็คือเหมือนกับก็ค่อยๆคุยแหละ ก็ค่อยๆรู้จักกัน
แพรวา
คุยแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนิทกันแหละแต่ว่าให้มาถามว่าสถานะคืออะไรให้มาถามจาก
ครับ สถานะเหรอตอนนี้เหรอฮะ
เขาบอกว่ามีชื่อเรียกกัน
โอ้โหร้อนจังเลย
เปลี่ยนเรื่องไปนะ
ฮะ
สถานะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามในตอนนี้เหรอน้องเขาเป็น
เป็นแฟน
เฮ้ยไม่คือถ้าพูดตามความจริงเลยคือตอนเนี้ยน้องเขาเป็นเรียกว่าเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ของผมแล้วกัน
ทำยังไงเอาไม่เข้าใจต้องหยอดตังค์ถึงจะร้องเหรอ
คือจริงๆคือด้วยความที่ตอนเนี้ยคือแบบอยู่ด้วยกันทีไรก็คือแบบ เจอกันทีไรคือน้องเขาจะร้องเพลงไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยร้องคือเหมือนกับแหกปากไปเรื่อยเหมือนกับจะหยุดก็ไม่ได้อะ
เราก็เลยแบบหลงเสียงเขานิดนึงเนาะที่ผ่านมา
ไม่ได้หลงบางทีก็โมโห คือเหมือนกับพอถ้าเกิดว่าเขาร้องเพลงมันเขาก็เวกเหมือนกับโวกเวกเลยอ่ะ
แต่จริงๆเหมือนแพรวาบอกว่าจริงๆมันมีสถานะแหละมันรู้กันอยู่แล้ว
ก็เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงครับ
เพลง
สาบานนั่นหรอ
ตู้เพลงนี่คือต้องยังไงต้องหยอด
ได้อยู่มั้ง
ต้องหยอด
ต้องหยอดตังค์อะ
ไม่ต้องอันนี้เป็นแบบเสียบปลั๊ก
ถ้าวันไหนไม่ได้หยอดตู้เพลงแล้วเป็นยังไงอะคะหน่อง
อะไรนะฮะ
ถ้าวันไหนที่เราไม่หยอดตู้เพลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็เพลงก็ไม่เล่นดิครับ
แต่ความรู้สึกของใจอะหน่อง
อ๋อณตอนนี้อ๋อก็มีความสุขดีครับมีความสุขดี
จริงๆ ถ้าคนจะใช้ว่าคำว่าแฟนเลยอย่างเงี้ยเราติดไหมครับหน่อง
ตอนนี้เหรอ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะ มันยังไม่ใช่อะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นแค่เพื่อน
เพื่อนนะ
อ่า
มัน
มันอยู่ในขั้นของการ
มันก็อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาแหละ
ใช้คำว่ากำลังแบบคุยคุย
คุยกัน
รออยู่อย่างนี้เนาะ
รออะไรครับ
รอพัฒนา
อ๋อก็คืออยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาแหละผมจริงๆก็ไม่ได้เรียบอะไร เพราะว่าเอาตรงนะก็คือรู้จักกันช่วงที่ก่อนโควิด
อืม
ก่อนโควิดใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับประเทศก็ปิดประมาณ2-3 เดือนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับเพิ่งได้มาเจอช่วงหลังๆนี้เอง
ตอนช่วงโควิดนี่ต้องคุยกันทุกวันเลยไหมคะ
ก็คือผมเนี่ยแม่งตัวซวยเลยอะเหมือนกับไปทำน้องเขาติดโควิด คือพอรู้จักปุ๊บแม่น้องติดเลย
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เขาไม่ได้ติด
เออ ก็คือคุยกันได้ประมาณแบบ2 อาทิตย์มั้ง
ติดโควิด
เออ
ไม่น่าเกี่ยวมั้ง
คือด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ คือเหมือนกับคนเขาก็panic กันว่าเฮ้ยจะเป็นมาวะกูเป็นมาวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับมันมีช่วงหนึ่งน้องเขาเหมือนกับเป็นแบบรู้สึกมีไข้ใช่ป่ะอย่างที่ออกข่าวแหละน้องก็เออไปหาหมอแล้วก็แบบ
ติด
คือด้วยความที่คิดว่ามันคงไม่ติดกันแบบ
อืม
แบบง่ายๆอ่ะ กูเป็นมาวะคนนี้ก็บอกว่ากูเองก็เป็นมาวะคือเหมือนกับพอหมดวันอย่างเงี้ย น้องเขาว่าเหมือนกับพอเขาไปหาหมอมาใช่ป่ะหมอเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็คือเหมือนกับความจริงอ่ะไม่ต้องตรวจเลยด้วยซ้ำน้องเขาก็พอกลับบ้านมาอุ้ยหนูเป็นโควิดแน่เลยว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงอ่ะเหมือนกับเป็นพูดเหมือนกับพูดเล่นด้วยซ้ำเพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นก็คือเหมือนกับทุก ๆ เรื่องจะเป็นเหมือนกับส่วนใหญ่จะเป็นพูดเล่นกัน พอถึงวันหนึ่งน้องก็โทรมา เอ้ยน้องเขาไม่โทรมา น้อง
ข่าว
ไม่ใช่น้องก็พิมพ์มา
อ่า
เพราะว่าวันที่ผลออกใช่ป่ะน้องก็พิมพ์มาบอกว่า พี่พี่ผลออกแล้วนะ
อ่า
หนูติดโควิด ผมแม่งตอบไปว่า เชื่ออะไรได้บ้างครับ เพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับ
เออคุยเล่นกันมาตลอด
พูดทุกวันอ่ะเออเออสักพักหนึ่งเหมือนกับน้องเขาก็แบบ
ติดจริง
โทรมาด้วยแบบอาการที่แบบฟังเสียงแล้วรู้อ่ะเออว่าติดจริงๆ
อ่า ช่วงนั้นให้กำลังใจกันยังไงฮะหน่อง
ตอนนั้นเหรอเออจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เหมือนกับแค่ว่าช่วงที่น้องเขาอยู่โรงพยาบาลจะไปเยี่ยมก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ก็แค่ คุยโทรคุยอะไรอย่างนี้เองมันก็เหมือนกับช่วยคลายเหงาเขาได้บ้างแหละ
แสดงว่ามีอะไรก็คือแบบปรึกษากันตลอดคุยกันตลอดเรื่องอะไร
แต่ทำให้
ตอนนู้นๆมันยังไม่ใช่ว่าเรื่องมีอะไรก็ปรึกษาตลอดเพราะเป็นช่วงแรกๆที่เพิ่งรู้จักกันด้วย
แต่พูดว่าโควิดทำให้เราสนิทกันมากขึ้น
หรอ
แล้วก็เหมือนคุยกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วตอนนั้นเรากลัวไหมว่าเราอาจจะแบบติดโควิดจากน้องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า
อ๋อ ตอนนั้นพอรู้เสร็จใช่ป่ะ คือก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมก็ไปเจอนะ
เออ
แต่ว่าพอรู้ว่าน้องเขา เขาติดเชื้อใช่ไหมเรียกว่าติดเชื้อ
อาจจะใช่
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวปกติ
เออ บ่ายวันนั้นอะ เป็นวันที่ที่บ้านรู้ครับ ว่าผมคุยกับน้องเขา
เพราะว่าเราต้องบอกว่า
ต้องบอกเลย
ต้องบอกที่บ้าน
เลยต้องสารภาพบาป
คือ วันนั้นน่ะยังไม่มีคนรู้เลยใช่เพราะผมเองก็เพิ่งคุยไงผมก็บอกแม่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 มานี่หน่อย
เลย
แม่คือตอนนั้นผมมาเทปูนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
อ่า
แม่แม่มานี่หน่อยก็แอบไปคุยไปบอกแม่ที่บ้าน อ๋อบอกว่าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอ๋อ
ครอบครัวตกใจไหมฮะ
เออ ก็ ไม่ได้ตกใจคือเอาก็อ๋อเหรอแล้วก็เรียกทางทีมแพทย์ที่เขามีตรวจที่บ้านอะมาตรวจเลยใช่ครบทั้งบ้านเลย
ต้องกักตัวแยก
ตัวแพรวาเองก็บอกว่าแบบได้มีโอกาสได้เจอคุณแม่แล้วได้เจอ
เจอกับครอบครัวแล้ว
ปากเราแห้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวอะไรยังไงครับ
แล้วหลังจากนั้นนานไหมคะกว่าจะพามาแนะนำกับทางครอบครัว
ประมาณเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางที่ได้ไปเจอกับ ที่บ้านเดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปเหมือนกับผมก็ชวนไปกินข้าวแค่นี้
มาแนะนำกับคุณแม่ว่าอะไรคะ
แนะนำ
แม่เขาก็รู้จักอยู่แล้วครับว่าคนนี้คือแพรวา
เราแนะนำว่านี่คือแฟนผม
เออไว้วาง
หรือยังไง
ไม่บอกว่าไม่ได้พูดอะไรกันบอกว่าแม่แม่น้องแพรวามากินข้าวด้วย
เราแม่ถามไหมคะว่า
แม่ไม่ถามเลยครับเรามาถามแม่สิครับ
จริงๆครอบครัวเรา
ที่ครอบครัวดู
เปิดรับต้อนรับ
จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ
แต่แพรวาบอกว่าอยากรู้ว่าคุณแม่แบบไฟเขียวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ถามแม่ครับ
เราไม่คุยเรื่องความรักกัน
อ๋อจริงกับแม่เหรอ คือจริงๆเรื่องนี้กับแม่ก็คุยนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้คือด้วยความที่ถ้าเกิดว่าแม่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คงเป็นอย่างนั้นมั้ง
แสดงว่าผ่านเนาะ ในมุมมองของเรา
อ๋อในมุมมองผมเหรอครับก็ไม่มีปัญหาครับ จบแล้วครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็แบบเดินหน้าแบบคุยไปเรื่อยๆ
ตอนนี้มันก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่จะต้องมาหยุดตรงนี้ครับ
ถ้าที่คุยผ่านมาเนี่ยมันโอเคกันไหมครับว่าหมายถึงไลฟ์สไตล์นั่นโน่นนี่ในการ
ถ้าจริงๆนะมันก็อาจจะมีบ้างแหละด้วยเรื่องของอายุมันก็มีบ้างเป็นปกติของทุกคนแหละมันก็เหมือนกับผมโตมาในอีกยุคนึงเขาโตอีกยุคนึงมันก็ต้องบางเรื่องที่เขาอาจจะไม่รู้เราก็แค่เหมือนกับบอกเขาคุยกับเขาหรือเรื่องที่บางเรื่องที่ผมไม่รู้เขาก็บอกผมก็ค่อยๆปรับกันไป
ส่วนใหญ่ ใครจะปรับเข้าหาใครเราปรับหาเขาหรือเขาปรับหาเรา
มันก็ทั้งคู่อะพี่ถ้าเกิดมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องปรับเข้าหากันมากเกินไปมันก็ ไม่น่าจะ ครับ
แต่แสดงว่าหลังจากวันนี้คือผู้ชายคนอื่นมาจีบแพรวาไม่ได้แล้วนะ
เอาเหรอ
มันเราเปิดตัวแล้ว
นี่คือ ผมบอกเหรอ อันนั้นมันก็ต้องแล้วแต่เขาครับ
คนตีความชาวเน็ต
อะไรนะฮะ
ชาวเน็ตตีความ
แต่ส่วนเราเองก็ห้ามไปจีบผู้หญิงคนอื่นแล้วนะถูกไหม
ตอนนี้ก็คุยอยู่คนเดียวครับ
แค่นั้นแหละ โอเค